นักล่าหน่อไม้มาอีกแล้ว เห็นป่ะจ้า เห็นฉันบ่ โชะเลย นี่ หนึ่งหน่อจ้า นี่จ้า ไผ่กิมซุงจ้า เบิดเลยเด้ จ้ากิมซุงอ๋อลบจะลบ หัวสัก ความลำบากของ creator Hello Hi ค่ะ เจอกันที่กอไผ่กอใจของเราจ้า ในสวนหน่อยหอยสังของเราด้วยค่ะ วันนี้จะมาตัดไผ่กิมซุงจ้า มีหน่อไม้ให้เราตัดอีกแล้วนะจ้า นี่ในสวนน้อยหอยสังของเราจ้า ว่ามันสิเบิดฤดูกาลแล้วเด้อจ้าหน่อนี่ที่เราจองไว้เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วตอนนี้ค่ะ เกือบมันเป็นลำไผ่แต่ก็สิเอาอยู่เด้อค่ะ เอาไปทำหน่อไม้ส้มเนาะค่ะ มีแขนงน้ำเห็นบ่นี่แขนงน้ำแต่ว่าตอนน้อยๆนี่ก็เอายังไม่ได้ดอกนี่ อย่างน้อยอยู่ก็น่าสักประมาณ 3-4 วัน แต่ 3-4 วันยามใดข่อยกับเพอเร่อเป็นสัปดาห์ตลอดเลย แล้วก็โอ้ตรงนี้ได้อยู่ค่ะ ตรงนี้ได้อยู่ หน่อนี้ได้อยู่นะคะ หน่อนี้ได้อยู่ เอาไปอูซุปกันได้เด้นี่ นี่ค่ะ นี่ อุ้ย นี่น้ำนี่น้ำ ตรงนี้น้ำจ้า ตรงนี้น้ำสะท้อนแสง เงาแดดสัดส่องมาเห็นบ่นี่ค่ะ นี่ได้หลายหน่อจ้าวันนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงลงมือเลยจ้า เห็นบ่จ้า เห็นฉันบ่ อ่ะหยิบอุปกรณ์หน่อนี้จ้า ตัดสีสูงๆแน่ด้วยค่ะ ตัดประมาณนี้ โชะเลย นี่ เหลือต่อเพิ่นไว้ด้วยค่ะเพิ่นแตกแขนงเนาะหนึ่งหน่อจ้า นี่จ้า ใกล้ๆกัน หัวสัก กองหัวสัก โอ้ยความลำบากของ creator นี่ ไผ่กิมซุ่งจ้ะ น่าจะแบบท้ายๆฤดูกาลแล้วเนาะ เบิดเลยเด้ นี่เริ่มเบิดฝนแล้วมันก็เริ่มห่างๆแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าเฮาก็รดน้ำเอา ก็ยังพอได้นอนเพิ่นอยู่ กิมซุงจ้ากิมซุง เฮ้ย นักล่าหน่อไม้ มาอีกแล้ว นี่ สี่หน่อ สี่หน่อ สี่หน่อได้อค่ะ ตอนแรกว่าจะเอา หน่อนี้ด้วย เดี๋ยวถาไปจัก 3-4 มื้อก่อน เหลืออีกด้วยค่ะ หนึ่งหน่อนี่สองหน่อนี่ ตรงนี้ก็มีดิ อ่ะพี่ใส่ละโอ้พี่ นี่ค่ะ สามหน่อนี้ค่ะ สามหน่อนี้ เห็นว่าก็ไปเห็นนี่สามหน่อนี้ นี่ค่ะเราจะมาเอาใหม่เนาะนี่ตะปุตะปิทางในก็มีอีก หลายอยู่เด้ ถึงฝนสิเบิดอ๋อลมจะลม ถึงฝนสิเบิด แต่ก็หดน้ำเอาค่ะก็ยัง พอมีกินอยู่เนาะ นี่แจ้งขึ้นมาใหม่ตุ๊ปุ๊ติ๊ปีนี่ค่ะ นี่ค่ะ กลับบ้านเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวจากหน่อไม้ของเฮาจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ <laughs> ก็ยังสิพาเขามาเรื่อยๆอยู่เด้อจ้ายังพอมีหน่อไม้ให้ตัดอยู่เนาะค่ะเนาะ พอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ